สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งที่เมืองไทยด้วยเนาะแล้วก็โดยเฉพาะที่เมืองจีนเขาก็พูดถึงเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ซีซั่น2กันนะคะ ซึ่งหวานว่าอารมณ์ก็คงจะคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าตัวละครเซียงหลิวที่แสดงโดยคุณถานเจี้ยนซื่อนั้นมันทำให้คนอินมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับแบบเป็นพระเอกที่เดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับกันเลยค่ะก็ณจุดนี้นะคะก็เลยทำให้อาจจะมีหลายๆท่านที่ยังไม่ได้เริ่มดูด้วยซ้ำอาจจะรอให้จบก่อนแล้วถึงจะดูนะคะ แต่ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็จะมีผลกับยอดวิวใช่ไหมคะ แล้วก็มีดัชนีความนิยมนะคะ รวมทั้งเรตติ้งอะไรอย่างนี้ค่ะ อาจจะแบบมีผลกระทบนะคะ เพราะว่าคนไม่ได้มาแบบอุ๊ยต้องดูทันทีที่มีการ on air นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เอาอีกแล้วนะคะ ทาง Tencent Video ก็คือพอรู้ว่ามันมีเพียงแค่ 23 ตอนเท่านั้น คือมันแบบน้อยอะจำนวนตอนมันน้อย เพราะฉะนั้นก็จะมีการแบบยืดอีกแล้วนะคะ <laughs> อาจจะมีบางวัน on แค่ตอนเดียว หรือไม่ก็เว้นไปสักแบบ 2 วันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งคนจีนเขาก็บอกว่าเอาละนะเริ่มแล้วนะ ลงห่านเอาแบบนี้อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนว่าจะต้อง on air แบบ 4 ตอนเนาะมี 4 วัน4 วันต่อสัปดาห์อะไรแบบนี้ ซึ่งก็ทำให้คนต้องรอคอยผ่านไปหลายๆวันนะคะ อาจจะทำให้คนรู้สึกแบบเอ้ยมันเหนื่อยที่จะรอ <laughs> คนอาจจะทิ้งการดูไปได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือบอกแล้วทุกคนรู้ว่านะคะ ทางด้านตัวละครเซียงหลิวนั้นจะต้องจบชีวิตลงก็เกิดความหดหู่เช่นเดียวกันนะคะ <laughs> ก็มีที่คิดเหมือนกันเยอะนะคะ ทีนี้สำหรับถ้าจะพูดว่าเรื่องนี้บทละครดีไหมนะคะ ก็ถือได้ว่าเหล่านักแสดงมีความแข็งแกร่งมากเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดไม่ได้น่าเกลียดนะเพื่อนๆ แล้วก็ทุกชาร์ตนะคะ ทุกชาร์ตไม่ว่าจะเป็นดาราหญิงดาราชายเนี่ยก็ยังมี top chart จากเรื่องนี้อยู่นะคะ อย่างทางฝั่งผู้ชายก็จะเป็นคุณถานเจี้ยนซื่อก็ขึ้นมาเป็นอันดับ1นะคะ ซึ่งก็มีอันดับ2ก็จะเป็นคุณจางหลิงเหอเนาะจากเรื่ององค์หญิงใหญ่ แล้วก็มีอันดับ3คือคุณชิวข่ายนะคะ จากเรื่อง As Beautiful as You นะคะ ก็เรียงกันมาแบบนี้ แล้วก็จะเป็นคุณเติ้งเหว่ยนะคะ ก็คือยกมาในแผงของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะ ก็เป็นลำดับถัดๆกันมาเลยนะคะ ถ้าพูดถึงชาร์ตของนักแสดงเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็มีความแข็งแกร่งอยู่นะคะ แต่ถ้าพูดถึงความคาดหวังเนาะคาดหวังของสิ่งที่มันน่าจะเป็น เพราะว่าในซีซั่นที่1นั้นเปิดตัวมามันบูมตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะคะ ทีนี้พอมาซีซั่นที่2แล้วจริงๆเขาก็มีความคาดหวังว่ามันน่าจะมีความแบบใสๆปิ๊งๆนะคะ เป็นแบบพุๆขึ้นมาอย่างนี้อีกนะคะ แต่ว่าพอดีเนื้อหาในซีซั่นที่2ก็คือโอ้โหวิดีโอเอยนะคะ เราได้เห็นกันแล้วว่านักแสดงแต่ละคนนี่เจ็บนะคะ เลือดเต็มตัวกันไปหมด <laughs> ทุกคนนะคะก็เลยเกิดความกลัวนั่นเองค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คงมองตลาดแบบนี้ด้วยนะคะเขาถึงได้ชูตัวละครซางเฉียนขึ้นมาเป็นพระเอกในเวอร์ชันละครนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคนดูนั้นไม่ชอบอะไรที่ดูเศร้าๆใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วการโปรโมทว่ามันจะเศร้าแล้วพระเอกกับนางเอกจะต้องจากกันอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่คนดูอาจจะไม่สนใจก็ได้แต่ทีเนี้ยจังหวะมันไม่ใช่เพราะว่านักแสดงนะคะคุณฐานเจี้ยนซื่อนั้นสามารถจะตีความความเป็นเซียงหลิวอะได้แตกละเอียดเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเขาเล่นได้มีความเป็นเรียลลิตี้เป็นคนมากกว่าในที่อยู่ในนิยายด้วยซ้ำเพราะว่าในนิยายนั้นนะคะเซียงหลิวนั้นไม่ได้มีการแสดงออกทางดวงตาใดๆเลยนะคะหน้านิ่งเลยค่ะหน้านิ่งเหมือนความทื่อๆหน้าแข็งทื่อเลยนะคะก็เข้าใจเซียวเยาได้ว่าไม่รู้หรอกว่าเซียงหลิวนั้นมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะในตอนที่พูดคุยกันในตอนอะไรกันนะคะแต่พอมาเจอโอ้โหสายตาของคุณฐานเจี้ยนซื่อเข้าไปค่ะก็คือในตอนที่หันหน้าคุยกันนั้นเขามีสายตาที่แบบเคร่งขรึมนะคะตอนที่คุยกับนางเอกแต่ว่าพอหลังจากที่คือเขาอะเซียงหลิวจะเป็นคนแรกที่เทิร์นที่หันด้านหลังให้กับเซียวยาวก่อนแล้วก็เดินออกมาเสมอแต่หลังจากนั้นนะคะประมาณแบบเพื่อนๆนับไปเลย30วินาทีหลังจากที่เซียวยาวหันกลับไปแล้วแล้วก็เดินไปที่โน่นแล้วเซียงหลิวนั้นจะหันกลับมาทันทีแล้วก็มามองเซียวยาวเดินจากไปนะคะแล้วก็ดวงตาก็จะมีความแบบโอ้โห มันแบบมันเป็นความแตกต่างมันเป็นความตีความที่แบบว่าพวกเราเห็นเลยว่าเขานั้นรู้สึกแบบรู้สึกอะมันก็เจ็บอยู่เนาะมันแบบ <laughs> มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ความรู้สึกมันก็ต้องออกมาทางดวงตาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งกลายเป็นว่าคนอยากจะแบบให้กำลังใจคู่นี้นะคะกับความรักที่บริสุทธิ์ของเซียงหลิวที่มีแล้วก็มีความลุ้นว่าเซียวยาวนั้นน่ะจะแบบว่าได้รู้บ้างแต่ถ้าเพื่อนๆได้ฟังที่หวานสปอยไปเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมท่านผู้เขียนถึงไม่เขียนให้เซียงถึงไม่เขียนให้สิ่งที่เซียงหลิวทำให้เซียวยาวนั้นน่ะเป็นที่รู้ต่อเซียวยาวอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้ารู้แล้วสามารถตายได้เลยนะคะคือแบบหัวใจมันสลายมันก็แบบตายได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วจะให้ <laughs> นางเอกของเรื่องก็จะมาตายด้วยมันก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็ในส่วนของละครในฉากที่เซียงหลิวนั้นได้ไปเยี่ยมบ้านของท่านซือเฉินกับซีหลิงเหิงที่เขาเคยอยู่ด้วยกันเพื่อนๆก็เห็นแล้วว่ามันก็จะมีภาพปรากฏในตอนที่เซียงหลิวคิดถึงว่าถ้าเป็นเขากับเซียวยาวล่ะรูปก็คือรูปเป็นรูปเขาขึ้นมาแล้วก็เป็นผมขาวนั่นก็หมายความว่าคือบอกชัดๆอยู่แล้วว่าจุดจบไม่ต่างกันกับทางด้านของ ซีหลิงเหิงกับทางด้านของซือเฉินซึ่งเป็นพ่อแม่ของเซียวยาวนะคะก็คือไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นในฉากต่อมาในตอนที่เซียงหลิวนั้นดื่มเหล้านะคะอยู่ที่เรือไอ้นั่นนะคะหอยกาบวิลล่าของพวกเรานะคะก็ได้พูดกับไอ้เจ้าปุกปุยที่ก็ลินเหล้าให้ปุกปุยดื่มด้วยนะคะประมาณว่าแทนที่จะหันแบบดาบเข้าหากันเนี่ยสู้แบบว่าใช้ชีวิตแบบเป็นอิสระปล่อยให้เป็นอิสระแล้วก็ต่างคนต่างไปดีกว่านะคะนี่ก็คือสิ่งที่มันก็บอกอย่างชัดเจนอยู่แล้วเนาะหวานไปรวบรวมนะคะจากชาวจีนมาคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยว่าทำไมพวกเขาถึงรู้สึกว่ามันไม่เป็นที่นิยมนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ในตอนนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นไปที่ความรู้สึกนะคะแล้วก็เรื่องราวเนี่ยในซีซั่นที่2มันมีความอึดอัดมากแล้วก็แบบไม่มีความสะดุดตานะคะซึ่งถ้าไม่ได้ดูซีซั่นแรกแล้วอยากรู้ว่าตอนจบจะเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้ค่ะก็คงจะไม่มีคนดูโอ้โหอันนี้ก็แรงอยู่นะคะ เป็นพวกคอมเมนต์ทั้งหลายนะคะนั่นก็คือค่ะข้อที่1เลยนะคะก็สรุปมาแล้วกันหวานว่าคือข้อที่1ที่สรุปมาจากคอมเมนต์ต่างๆเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นเวยปอหรือว่าบนบทความทั้งหลายนะคะก็คือ1คือพล็อตเรื่องเนี่ยมีความอึดอัดไม่น่าตื่นเต้นพอนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี3สิ่งที่ทำให้ซีรีส์นี้แบบมันดูไม่มีรสชาตินั่นก็คือโครงเรื่องนะคะบทมันไม่ได้ตื่นเต้นพอค่ะเซียวยาวแล้วก็ซางเฉียนนั้นอาศัยแบบเป็นอยู่ในราชวงศ์นะคะแต่ว่าแม่ของเซียวยาวนั้นไปเป็นแบบนายพลด้วยที่มีชื่อเสียงของทางซีเหยียนแล้วก็เสียชีวิตในสงครามส่วนพ่อของซางเฉียนนั้นก็เหมือนกับกลายเป็นเหยื่อนะคะที่เหล่าพี่น้องต้องการจะกำจัดไปนั่นเองเด่นมากนะคะเด่นมากก็ฆ่าไปนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้หยิบมีดไปฆ่าแบบ <laughs> พ่อของซางเฉียนเองซึ่งเป็นเหมือนกับพี่น้องกันจริงๆเลยแต่ว่าด้วยความอิจฉาเนาะเด่นเนาะท่านอดีตกษัตริย์ซีเหยียนนะคะท่านไทจินนั้นรักพ่อของซางเฉียนมากๆนะคะ เอาละค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังรวมถึงท่านปู่ของซางเฉียนด้วยนะคะแม้ว่าเขานั้นจะมีอำนาจสูงสุดแต่ก็ไม่มีลูกคนใดของเขาเลยนะคะที่จริงใจต่อเขายกเว้นพ่อของซางเฉียนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจริงใจมากเด่นมากนะคะโดนรักมากก็ต้องตายไปเร็วนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นในทุกๆวันที่รวมญาตินะคะเขาก็จะต้องกินข้าวคนเดียวเสมอเลยนะคะแล้วก็มีแก้วเหล้าอีกแก้วหนึ่งลินแก้วเหล้าเอาไว้ให้กับภรรยาผู้ล่วงลับของเขานะคะเหมือนกับว่าจะมีนางอยู่ข้างๆตัวอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งคือทุกอย่างทีมของการจัดฉากของอะไรเงี้ยมันก็จะดูเหงาๆใช่ไหมล่ะนี้ต่อมานะคะทางซางเฉียนนั้นต้องการจะเป็นกษัตริย์ที่อยู่สูงสุดในพื้นที่รกร้างแห่งนี้นะคะเขาก็แบบพาเซียวยาวกลับไปในอาณาจักรซีเหยียนแล้วเขาคิดว่าจะมีการต่อสู้ที่ยาวนานแล้วก็ยากลำบากนะคะทีนี้ซางเฉียนนั้นก็คิดด้วยตัวเองตลอดเวลามันต้องเป็นแนวนี้แนวนี้นะคะเราก็จะได้เห็นถึงเหมือนกับคือ ยังไงดีล่ะ คือพระเอกอ่ะจะเห็นแก่ตัวมากไม่ได้นะคะ แต่ว่าในซีซั่นที่2เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าซางเฉียนนั้นเป็นบทตัวโกงชัดๆเลยนะคะ ก็คือมีความเห็นแก่ตัวสุดๆ ไม่ว่าจะใครก็ตามนะคะ คือคนที่มีผลประโยชน์กับเขา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนางเอกของพวกเราก็ตามเขาแบบเอาเปรียบไปหมดเลยนะคะทำให้คนมองว่าซางเฉียนนี่ไม่น่าจะใช่พระเอกด้วยซ้ำไปนะคะ กลายเป็นแบบตัวโกงอะไรประมาณนี้มีความเห็นแก่ตัวสุดๆนะคะ นี่ก็เป็นการตีความของเหล่าบรรดา คอมเมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเขาก็แบบมีความรู้สึกว่าทั้งเซียวยาวแล้วก็ซางเฉียนนั้นไม่ได้มีความกล้าอะไรเหมือนพ่อแม่ในรุ่นพ่อแม่ของพวกเขาเลยจริงๆนะคะ มันก็เลยทำให้แบบขาดความตื่นเต้นของพล็อตเรื่องไปค่ะ ทีนี้มานะคะที่ประเด็นที่2นะคะที่รวมๆมาก็คือมันไม่มีความสงสัยอะไรให้ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีนวนิยายต้นฉบับด้วยแหละ แล้วมันก็แบบจบด้วยความเศร้าเอาง่ายๆ มันไม่มีปมอะไรให้ต้องแก้นะคะ ก็การพัฒนาโครงเรื่องนั้นนะคะ เขาบอกว่าถูกละเลยจนเกินไป ไม่มีปมอะไรเลยที่จะแบบดึงดูดให้มีความน่าสงสัยนะคะ หลายคนนะคะที่เคยอ่านงานต้นฉบับก็จะรู้ดีว่าตอนจบของเซียงหลิวนั้นก็คือเขาเสียชีวิตในสนามรบนะคะ แล้วก็แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยก็คือเซียวเยาไม่เคยได้รู้ความรู้สึกของเขาเลยนะคะ แม้กระทั่งเขาได้เสียชีวิตไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยอย่างไรก็ตามนะคะ ในตอนจบของในละครเนี่ยค่ะ ก็ทุกคนก็บอกว่าหลังจากที่ดูวิดีโอตัดต่อ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเป็นแบบบนโซเชียลมีเดียแล้วในละครก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็มีหลายๆคอมเมนต์เลยก็ถามว่าทำไมอ่ะเซียงหลิวมันจะแบบไม่มีการจัดการตอนจบที่ดีกว่านี้ได้เลยเหรอในเวอร์ชันละครนะคะ คนเขาก็มีความหวังกันว่าเอ้ยทำไมต้องให้เซียงหลิวตายด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก็เห็นอยู่ชัดๆว่าเซียงหลิวนั้นเป็นคนโคตรจะดีนะคะ ความรักที่เขามีต่อเซียวยาวนั้นบริสุทธิ์มากๆ และเขาไม่ต้องการ ไม่ต้องการแล้วก็ไม่ขอสิ่งใดตอบแทนเลยนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ เซียวยาวนั้นตกอยู่ในอันตราย เขาจะรีบวิ่งไปทันทีเลยแม้ว่าเขานั้นจะต้องเสียชีวิตก็ตามแต่ว่าก็ยังคงให้เซียวยาวนั้นมองไม่เห็นข้อดีในตัวเขา แล้วก็มักจะได้รับรู้ แต่เฉพาะในแง่ที่ทำให้คิดถึงตัวเขาไม่ดี เช่นในการที่แบบได้รับสิ่งแลกเปลี่ยนจากตระกูลถูซานโน่นนี่นั่นนะคะ ได้รับสิ่งแลกเปลี่ยนจากซางเฉียน ซึ่งก็ทำให้แบบตัวของเซียวยาวรู้สึกว่าตัวเองโอ้ยแต่ละไม่ได้ติดค้างอะไรนะ ก็มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย คือมันเป็นการเข้าใจผิดนะคะ แล้วเซียงหลิวนั้นไม่เพียงแต่มีความรักที่บริสุทธิ์ให้ต่อเซียวยาวเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นคนที่เห็นคุณค่าของมิตรภาพแล้วก็ความจงรักภักดีอีกด้วยนะคะ ก็เลยมีคำถามอยู่มากมายว่าทำไมจะให้ตัวละครตัวเนี้ยซึ่งโอ้โหโคตรดีทุกอย่างเลยเนี่ยมันพระเอกชัดๆเลยนะคะทำไมถึงให้เขาตาย ไม่ให้เขาแบบไม่มีการเปลี่ยนอะไรในเวอร์ชั่นแบบละครอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็พวกเรารู้กันดีเนาะเซียงหลิวนั้นในตอนที่เป็นเด็กก็คือพ่อบุญธรรมหงเจียงนั้นเป็นผู้ที่ช่วยเขานะคะช่วยชีวิตออกมาแล้วก็ให้ อำนาจแล้วก็หน้าที่กับเขานะคะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็นำกองทหารนะคะซึ่งเป็นกองสุดท้ายแล้วเรียกว่า <laughs> คนอื่นจะเรียกว่ากองทหารกบฏสนหนงนะคะแต่ว่าพวกเขาเองก็เรียกตัวเองว่าเป็นกองกำลังที่เหมือนกับปลดแอกนั่นแหละ <laughs> ก็สืบทอดมาจากท่านซือเฉิงอีกทีนะคะซือเฉินพ่อของเซียวยาวนั้นเป็นรุ่นเดียวกันกับทางด้านท่านพ่อบุญธรรมหงเจียงเนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะก็ณจุดนี้ก็เซียงหลิวก็อยู่เคียงข้างเขาแล้วก็ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตอบแทนบุญคุณด้วยนะคะในส่วนของในละครเนี่ยจะมีบทที่พ่อเนาะพ่อบุญธรรมอ่ะหงเจียงบอกเซียงหลิวด้วยแหละว่าเจ้าไปเถอะเจ้าอยู่มาตั้งนานแล้วคือบุญคุณอะไรเนี่ยก็คือใช้คืนค่าหมดแล้วเจ้าไปเถอะเพราะว่าศึกครั้งเนี้ยคือยังไงยังไงก็ต้องแบบก็ต้องหมดไปอ่ะก็คือทุกคนน่าจะไม่มีเหลือแล้วนะคะสำหรับชีวิตนี้แต่เซียงหลิวก็เลือกที่จะอยู่นะคะกับพ่อบุญธรรมแล้วก็อยู่กับแบบทหารกลุ่มนี้ที่เขาอยู่ด้วยกันมานะคะโอ้โหตายละส่วนสำหรับคนที่พอรู้นะคะรู้ว่าเซียวยาวนั้นแบบ รักเซียงหลิวอะไรอย่างเงี้ยทั้งปู่เนาะอย่างท่านไทจินก็ให้ซางเฉียนเนี่ยไปเกลี้ยกล่อมเซียงหลิวมาให้ได้แม้กระทั่งทางห้าวหลิงเองนะคะก็พยายามที่จะให้ทางด้านแบบลูกศิษย์เอก2คนนะคะหวานจำได้ชื่อคนเดียวคือรูโซอะไรเงี้ยให้ไปเกลี้ยกล่อมทางด้านของเซียงหลิวมาอยู่ทางห้าวหลิงก็ได้อะไรเงี้ยคือให้มาอยู่ทางเนี้ย <laughs> ให้มาอยู่ทางด้านเดียวกันกับทางเซียวยาวนะคะแต่ว่าเซียงหลิวก็ไม่เคยที่จะมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเซียงหลิวนะคะที่ให้ความสำคัญกับทั้งความรักแล้วก็ความยุติธรรมนะคะมิตรภาพแล้วก็ความภักดีค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบอะไรดีล่ะกลายทำเป็นแบบให้ผู้ชมอะรู้สึกไม่สบายใจทำไมถึงคนที่แบบดีแบบขนาดเนี้ยดีขนาดเนี้ยทำไมถึงไม่มีตอนจบที่ดีนะคะจุดนี้ก็เป็นข้อที่2ที่ทำให้แบบทุกคนรู้สึกแบบดูเรื่องนี้เหนื่อยรอไปก่อนละกันตอนนี้ยังไม่ดูนะคะส่วนประเด็นที่3นะคะก็มีคนบอกว่าเนื้อเรื่องมันลากไปค่ะก็คือมันดูยืดๆนั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้เขาให้ความคิดเห็นเนาะที่หวานไปรวบรวมมาก็คือจุดสำคัญนะคะไฮไลท์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดเนี่ยก็คือซีซั่นที่2ก็ทุกคนนั้นรอมาเป็นปีทีนี้เป็นเรื่องปกติที่เวลารอเป็นเวลานานเนี่ยก็ ถ้าบทละครมันมาแล้วมันมีการลากยาวยืดเยื้อนะคะคือ <laughs> ช่วงเวลาไม่มีช่วงเวลาที่มันดูแบบบทแบบคลาสสิกมากๆมันเหมือนเร่งไปทุกอย่างเลยนะคะอย่างตอนล่าสุดนะคะเขาบอกว่าเซียวยาวนั้นมีปัญหานะคะกับประสบการณ์ชีวิตของนางก็คงเป็นเรื่องที่แบบ ข่าวลือที่ซางเฉียนนะคะปล่อยออกไปว่านางนั้นไม่ใช่ลูกของกษัตริย์ห้าวหลิงแต่เป็นลูกของซือเฉิงนะคะกับซีหลิงเหิงนั่นเองค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ห้อยไว้อย่างนั้นเลยพอเสี่ยวยาวประสบปัญหาเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของนางก็ไม่มีการกล่าวถึงสิ่งอื่นๆใดอีกเลยก็ลากนะ นะพล็อตเนี่ยไปยาวมากเลยนะคะ แล้วก็คือเห็นแต่ความเศร้าของเซียวเหยาเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะที่พวกเขาจำได้ก็คือจำที่เซียงหลิวนั้นมาปลอบนางนะคะ ส่วนทางด้านถูซานจิงก็มาปลอบด้วย แล้วในที่สุดนั้นก็ถึงตาซางเฉียนที่จะมาปลอบ เพราะฉะนั้นแล้วฉากนี้ก็ลากไปยาวๆเลยนะคะ ปลอบกันทั้ง 3คนนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ถูซานจิงก็ยังกล่าวอีกว่าประสบการณ์ชีวิตของเซียวยาวนั้นถูกจงใจปล่อยให้รั่วไหลโดยซางเฉียน แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ เกี่ยวกับไอตัวของคลิปนี้ต่อไปเลย ก็คือหลังจากที่บอกแล้วก็แล้วกันไปนะคะ เพียงแต่ตอนที่ถูซานจิงกำลังคุยกับซางเฉียนนั้นเขาก็พูดโดยที่ไม่มีความเจ็บปวดใดๆแสดงออกมานะคะ แล้วก็แบบยังไงดีล่ะ คือมันนั่นแหละตามนี้ และการสมรู้ร่วมคิดเบื้องหลังมันก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะคะ พูดสั้นๆก็คือเมื่อพูดถึงเซียวเหยาเนี่ยเนื้อเรื่องจะยืดเยื้อมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าเฮ้ยแต่เซียวเหยาเป็นนางเอกนะ <laughs> ก็ต้องให้ airtime คุณหยางจือมากหน่อยใช่ไหมแต่นี่เหล่าบรรดาชาวเน็ตเขาก็บอกว่าเนื้อเรื่องมันยืดเยื้อมากเลย แล้วก็ไม่น่าตื่นเต้นมากนักนะคะ มันก็เหมือนกับการพันเท้าของหญิงชราที่มันแบบพันจนมีกลิ่นเหม็นทำให้คนเบื่อที่จะดู โอ้โห ปากคอเราะร้ายจริงๆเลยนะคะเอาละค่ะ <laughs> เอาละนี่ก็เป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ที่แบบหวานไปสรุปมาจากเว็บบอร์ดของจีนเนาะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ กับเรื่องอันเนี้ยซีซั่น2ของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะ เอาละค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีอะไรที่เห็นด้วยแล้วก็อะไรที่ไม่เห็นด้วยกับเหล่าบรรดา netizen จีนบ้างไหมนะคะ netizen ไทยนะคะ พวกเราก็ดูเหมือนกัน พวกเรา ก็น่าจะมีความคิดเห็นบ้างนะเอาละค่ะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ